นึกถึงเซเว่นนึกถึงอะไรครับ
นึกถึงของกินครับ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาที่เซเว่นอีเลฟเว่น
คิดถึงชานมไต้หวันเพราะอร่อยมาก
คิดถึงความสะดวกสบายใกล้บ้าน
คิดถึงสแตมป์เพราะว่าชอบสะสมแล้วก็แลกของ
คิดถึงนาทีฉุกเฉินครับ เพราะว่าอย่างตอนเวลาเราหิวเวลาเราป่วยอย่างนี้ใช่ปะมันก็จะมีแบบเหมือนแบบมีเพื่อนอยู่ข้างอะไรเงี้ยก็สามารถไปซื้อยาทำแผลหรือว่าแบบตอนป่วยก็ไปซื้อยาเจ็บท้องหรือว่าหิวก็ไปกินได้
มุมดีๆของเซเว่นครับ
ชอบการกระจายรายได้ให้กับคนในชุมชน เพราะว่าเด็กที่ทำงานอยู่ในเซเว่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กที่อยู่ในชุมชนละแวกนั้น
คิดถึงแสงสว่างครับ เวลาซอยเปลี่ยวๆแล้วมีแสงสว่างใช่ไหมมันก็จะทำให้เรารู้สึกปลอดภัย
7-Eleven หรือ CPALL เขาเป็นองค์กรใหญ่ แต่ว่าเขาคำนึงถึงคนตัวเล็กหรือ SME ขนาดเล็ก
แล้วคุณล่ะ มอง7-Eleven แบบไหน ร่วมแชร์และแคร์ชุมชนผ่านเรื่องเล่า ภาพถ่าย หรือภาพวิดีโอในมุมมองดีๆ ที่คุณได้จาก7-Eleven ไปกับพวกเราชาว CPALL และอย่าลืมติด #7-Eleven และ #CPALL ด้วยล่ะ